สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทั้งคนไทยที่อยู่ประเทศไทยและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ และสวัสดีเพื่อนต่างชาติที่เข้ามารับชมรับฟังสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ ก็เข้าสู่เดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ ดังนั้น วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤศจิกายนไปจนโทษทีวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตาม เกิดอยู่ในคศอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงให้ท่านเกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอจะตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ เลอนมองแล้วก็อิงจากไพ่ทารอตนี้นะคะ อิงจากไพ่ทารอตแล้วก็ไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่า ไพ่สองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ เพราะว่าแม่หมอได้นำเอา คลิป ทำนายโชคชะตาราศีจากไพ่นี้โดยอิง จากไพ่นี้โดยสื่อสารกับครูบาอาจารย์แล้วแม่หมอก็ได้ญาณสัมผัสพิเศษ นำมาทำนายโชคชะตาให้เกิดความแม่นยำฉมังนะคะ และในการทำนายนี้ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟากไม่ได้อิงลัคนาอันใดนะคะ ดังนั้นหากแม้นใครถามว่า จำเวลาตกฟากไม่ได้จำไม่ได้ก็ไม่ต้องจำนะคะ เพราะว่าถึงจำได้แม่หมอก็ไม่เอามาตรวจเช็คดวงชะตานะคะ โอเคเมื่อเข้าใจกันดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันว่า ท่านที่เกิดในราศีพิจิกเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร กล่าวโดยสภาพทั่วไปแล้วในเดือนกรกฎาคมนี้ ช่วงเดือนนี้สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ที่เห็นชัดเจนนั้นก็คือ ตัวท่านนี้จะมี พลังจิตพิเศษนะคะ จะมี sixth sense อันแรงกล้านะคะ จะมีญาณสัมผัสพิเศษจะเป็นอย่างนี้นะคะ ในช่วงระหว่างเดือนนี้ไม่ว่าท่านคาดการเรื่องอะไรก็แล้วแต่ หรือขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมักจะเห็นผลสำเร็จสำลิดผลทันตาเห็นยิ่งนักนะคะ นี่คือความโดดเด่นของท่านที่เกิดในราศีพิจิกนะคะ ต่อไปเรามาดู เรื่องการงานนะคะ การงานหรือการเรียนในช่วงระหว่าง ต้นเดือนนี้ ต้นเดือนกรกฎานี้ ยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นช่วงจังหวะดวงมันยังติดขัดอยู่นะคะ ดวงมันยังตกลงมานิดหนึ่ง เพราะฉะนั้น หากแม้นว่าท่านทำงานทำธุรกิจอันใดก็แล้วแต่ ก็ทำไปได้เรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ต้องมาวางโครงการอันใด ยังไม่ต้องมีใช้ความคิดไอเดียอันใดมา วางโครงการเพื่อที่จะพัฒนาการงานของท่านให้มัน ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ยังไม่ต้องทำให้ทำอะไรก็ทำไปก่อน เขียนไว้ได้นะคะ ทีนี้ในการที่จะลงมือทำ ก็เขียนไว้แล้วไปลงมือทำในเดือนหน้าคือเดือนสิงหาคมอย่างนี้ได้นะคะ แต่ถ้ามีโครงการแล้วจะมาลงมือทำในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้ สิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้นี่มันจะไม่ได้ดังใจดังหวังนะคะ เพราะว่า อย่างเช่นเราคาดการไว้ว่า ถ้าเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราจะต้องได้กำไรมากมายทวีคูณมหาศาล แต่พอทำแล้วเอามาลงมือทำพอทำไปทำมาแล้วมันไม่ได้ดังใจดังหวัง มันกลับแทนที่ว่ามันจะพุ่งขึ้น มันกลับลดลง บางทีขาดทุนด้วยซ้ำนะคะ และในช่วงระหว่างต้นเดือนนี้ ดวงชะตาของท่านก็ยังเป็นช่วงที่ว่าต้องหมุนเงิน อยู่นะคะ ดังนั้นถึงแม้ว่าท่านหมุนเงิน หรือว่าท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ขอให้เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย หรือว่าก่อนจะเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะพัฒนางานของท่าน ขอให้ท่านนี้ไปศึกษา งานที่อื่นก่อนที่เขาประสบความสำเร็จนะ แล้วค่อยๆเอามาลงมือทำให้ทำทีละเล็กลงมือทำทีละเล็กละน้อยก่อนนะให้สังเกตดูว่า เราจะไปรอดไหมเราอย่าเพิ่งลงทุนอันใหญ่โตนะคะลงทุนแต่เล็กไปก่อนแล้วพอดีก็ค่อยๆขยับค่อยๆขยับเหมือนขั้นบันไดจะ ถ้าทำอย่างนี้เราจะเอาตัวรอดนะคะ ทีนี้สำหรับนักศึกษาเราเรียนก็เหมือนกันนะคะช่วงระหว่างเดือน กรกฎาคมนี้ ขอให้ท่านนี้ต้องหมั่นขยัน ต้องติวเข้มด้วยนะคะเพราะว่า เป็นช่วงจังหวะที่ดวงแห่งการศึกษาเล่าเรียนนี้มัน ยังไม่ค่อยจะแจ่มใสดีสักเท่าไหร่นะคะให้ติวเข้มหรือว่าหาเพื่อนที่เขาเก่งแล้วไปให้เขาช่วยเหลือติวให้กับเรานะคะเวลาเราสอบมันถึงจะไม่มีปัญหาถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือน กรกฎาคมนี้นะคะ ขอให้ท่านนี้ ค่อยๆทำไปทำงานเดิมนั่นแหละทำอาชีพเดิมๆนี่แหละ ท่านยังไม่ต้องเอาอาชีพอื่นมาผสมผสานยังไม่ต้องเอาอาชีพอื่นเพิ่มเข้ามา หรือ ยังไม่ต้องขยับขยายสาขาอย่างนี้นะคะ ทำไปก่อนคิดไว้ในใจแล้วกันหากคิดจะขยับขยายสาขาก็ขอให้ลงมือทำในช่วงเดือนหน้าคือเดือนสิงหาคมนะคะเพราะว่าถ้าเรามาลงทำในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ สถานการณ์แห่งที่เราคาดหวังในเรื่องแห่งกำไร มันจะนิ่งมันจะนิ่งมันจะนิ่งคงที่มันจะไม่เดินหน้านะคะมันยังอยู่ทรงตัวนิ่งๆอยู่ การที่เราคิดที่จะได้กำไรมากมายพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นมันยังไม่ใช่นะคะมันก็ยังอยู่นิ่งๆไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านอยากจะทำจริงๆอยากจะขยับขยายจริงๆ ขอให้ไปลงมือกระทำในช่วงเดือนหน้าคือเดือนสิงหาคมนะคะแล้วผลงานมันถึงจะเห็นชัดเจนชัดแจ้งดีนะคะหากทำช่วงเดือนนี้มันความหวังมันยังไม่ชัดเจนนะคะ โอเคเมื่อท่านเข้าใจตามนี้ก็ขอให้ทำตามที่ดวงชะตาที่แม่หมอบอกเอาไว้นะคะ แต่ถ้าว่าดวงชะตาของท่าน ในช่วงครึ่งเดือนแรกหมายถึงช่วงตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมถึง วันที่15กรกฎาคมนี้ ด้านแห่งการงานหรือการเรียนก็ยังไม่ค่อยแจ่มใสแต่ถ้าว่ามันจะไปเริ่มดีเอาในช่วง ครึ่งเดือนหลังนะคะตั้งแต่วันที่16กรกฎาคมไปถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ ทุกอย่างมันถึงจะเข้ารูปเข้าร่างดีนะคะ ก็ค่อยๆทำทีละเล็กละน้อยไปแล้วกันนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านแห่งการเงินนะคะ ด้านการเงินช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ท่านที่เกิด ราศี พิจิกก็ยังไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่เนื่องจากว่า ช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เรามีเกณฑ์ที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะเลย มีเกณฑ์ว่าได้หมุนเงินจับแพะชนแกะอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องหมุนเงินเอาเงินนั่นมาแทนนี่เอาเงินนี้ไปใช้นั่นยังต้องหมุนเงินอยู่ โดยเฉพาะช่วงระหว่างต้นเดือน ถึงครึ่งเดือน การหมุนเงินของเรามันยังทำให้เรานี่ว้าวุ่นวุ่นวายปวดหัวอยู่เหมือนกันนะคะ พอไปถึงช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ การเงินของเรามันถึงจะเริ่มดีขึ้นช่วงนั้นแหละมันถึงจะ ช่วงการเงินถึงจะดีถึงจะเป็นรูปเป็นร่าง การที่เราเอาเงินมาหมุนมันก็เริ่มจะเห็นชัดเจนดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ช่วงเดือนแรกอาจจะเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ ด้านความรักสำหรับความรักโดยสภาพทั่วไปแล้ว ด้านความรักมันก็ยังนิ่งๆแต่แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1ความรักคนโสด 2ความรักคนที่มีคู่นะคะ สำหรับความรักของคนโสดคนโสดที่ยังไม่เคยมีใครมารักมาชอบมาจีบ พอมาสู่เดือนกรกฎาคมนี้ มันก็สถานการณ์แห่งความรักมันก็ยังนิ่งๆ หรือแม้ว่าใครมารักมาชอบมาจีบก็แค่ผ่านมาผ่านไปบอกฉันรักคุณ I love you แล้วก็ไป I love you ที่อื่นต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ มันยังเป็นความรักที่มุ่งหวังไม่ได้นะคะหรือ ความรักที่เป็นคู่รักกันอยู่ก่อนหน้านี้ยังผูกสัมพันธ์กันอยู่ ก็ยังไม่สามารถที่จะวางแผนที่จะ ลงเอยให้เป็นมั่นเหมาะเป็นมั่นคงได้นะคะเราคบกันอยู่อย่างไร ไปมาหาสู่กันอยู่อย่างไรก็ยังต้องประพฤติปฏิบัติกันอยู่อย่างนั้นนะคะ เพราะการที่จะ ตั้งความหวังมุ่งหวังที่จะให้มันลงเอยมันคงยังไม่ได้นะคะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ สรุปแล้วคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ต่อไปเรามาดูความรักสำหรับ คนที่มีคู่หรือมีครอบครัวนะคะ คนที่มีครอบครัวก็หมายความว่า คนที่แต่งงาน หรือคนที่ไม่ได้แต่งงานคนที่จดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียน แล้วมาอยู่รวมกัน ดังนั้นเรามาดูด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์กันแล้วถามว่า มันสวีทหวานกันไหม คำตอบก็คือ มันไม่ได้สวีทหวานกัน แต่ว่า มันยังอยู่ในเกณฑ์ว่าเป็นสถาบันครอบครัวที่มั่นคงนะคะ ยังมั่นคงดีทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงเป็นเพราะว่า หนึ่งละ เราครองคู่ครองเรือนกันมาเนิ่นนานแล้ว ความหวานมันก็อาจจะจืดจางไป มันก็หวานตั้งแต่แรกๆแหละพอมาอยู่กันนานมันก็ความรักความผูกพันมันก็ดูกันแบบเป็นเหมือนเพื่อนเป็นมิตรภาพ สิ่งที่ทั้งสองทั้งสามีและภรรยา ตั้งเป้าหวังตั้งเป้าเอาไว้นั้นก็คือ การพัฒนาครอบครัวเพื่อที่จะให้มันได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพื่อให้ครอบครัวนี้ดีขึ้น ร่ำรวยขึ้นเพื่อลูกเต้าจะได้อยู่ดีกินดีมีความสุข ดังนั้น ก็ไม่มีเวลาที่จะมาสวีทหวานกันไม่ได้หวานกัน แต่พยายามทำแต่ในสิ่งที่จะก่อเกิดประโยชน์ขึ้นเท่านั้นอย่างเช่น ในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมนี้ ยิ่งไม่มีความหวานต่อกันเลยเนื่องจากว่า ช่วงเดือนนี้อีกในหนึ่ง ตามหลักศาสนาของคนไทยแล้วมันเป็นช่วงเดือนกรกฎานี้ จะเป็นช่วงที่เข้าพรรษานะคะ เป็นช่วงที่คนไทยจะต้อง หันหน้าเข้ามาทำบุญทำทาน บำเพ็ญเพียรภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมี ดังนั้นทั้งสามีและภรรยาก็อาจจะมุ่งหวังกันไปทำบุญทำทานที่วัดไปทำบุญเก้าวัดไปทำบุญตักบาตรทำบุญบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิหรือไปทำบุญแก่ผู้ยากไร้ทำบุญไถ่โคกระบืออะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะให้ผลบุญนั้น เปิดทางแสงสว่างให้ครอบครัวที่มันยังมีปัญหาอยู่นี้ ให้มันไม่มีปัญหาให้ได้แสงสว่างให้มันเป็นมั่นคงให้ได้เป็นปลื้มก็จะมุ่งหวังกันอย่างนี้ หรือ บางคนที่ไม่ใช่ คนไทยพุทธ แต่เป็นคนไทยอิสลามเป็นคนไทยคริสต์อะไรอย่างนี้ ท่านก็คนไทยคริสต์ก็อาจจะทุกวันที่ไปเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์ไปขอพรกับองค์ศาสดาของท่านนะคะไปขอพร จากองค์ศาสดาพระเยซูคริสต์แล้วท่านก็จะ ให้ความเมตตาปกป้องคุ้มครองให้อวยพรให้ท่านนี้ ได้พรที่ดีๆทำให้ ชีวิตครอบครัวนี้เจริญรุ่งเรืองได้ดีด้วยนะคะ หรือคนไทยที่เป็นอิสลาม ท่านก็ชวนกัน ไปสมาธิ ไปขอพรจากศาสดาของท่านคือท่านอัลเลาะห์นะคะไปขอพรจากท่านอัลเลาะห์แล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วท่านก็จะโชคดีก็จะได้แสงสว่างนะคะได้แสงสว่างทำให้ครอบครัวนี้อยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะมัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ คนไทยต้องทำบุญกันเพื่อเป็นประเพณีนะคะแล้วก็ ผลตามมาก็คือผลบุญหนุนนำสิ่งใดที่มัน ติดขัดขัดสนอยู่ที่มีปัญหาอยู่กุศลผลบุญนั้นจะมาลายล้างออกไปให้หมดเลยสุดท้ายแล้ว เราก็ได้แสงสว่างจากกุศลผลบุญจากสิ่งที่คิดว่ามันจะไปไม่รอดไปไม่ดี มันก็ไปรอดและไปได้ดีมากเลยโดยเฉพาะช่วงระหว่างช่วงปลายเดือนนะคะวันที่ เอาเป็นว่าวันที่ 25 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ หากท่านเน้นเรื่องการสร้างบุญสร้างกุศล ผลบุญจะเปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ จาก สิ่งที่คิดว่ามันไม่ดี มันกลับกลายมาเป็นสิ่งดีเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็นยิ่งนักนะคะ การเงินก็จะกลับเข้ามาสู่ การเงินก็จะดี มีสะพัดมาสู่จาก ช่องทางนั้นช่องทางนี้นะคะ หรือทำแล้วก็คิดว่าจะไม่ได้กำไรกำไรมันก็ได้กำไรกำไร ความรักจากที่ว่าบางครั้งไม่เข้าใจกัน ก็มาสมานสามัคคีเข้าอกเข้าใจกันมีความสุขหรรษากันนะคะ การงานก็เหมือนกัน ต้นเดือนไม่ดีพอเข้าสู่เกือบช่วง ครึ่งเดือนหลังไปปลายเดือน มันอยู่ๆงานมันก็กลับกลายมาดีนะคะ งานก็สร้างเงินให้กับท่าน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเพราะกุศลผลบุญ เพราะว่าท่านคิดการใดในช่วงนี้ เพราะตัวท่านในช่วงระหว่างนี้ดวงมันจะเน้นเรื่อง Sixth Sense อันแรงกล้านะคะ ท่านจะมีญาณสัมผัสพิเศษยิ่งนักในช่วงเดือนนี้ ขอให้เร่งหมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากศาสดาที่ท่านเคารพบูชา แล้วท่านก็จะได้รับพรจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านศรัทธาอย่างสำเร็จอย่างจริงแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้วขอให้ประพฤติปฏิบัติตามที่แม่หมอแนะนำนะคะ ท่านจะสำเร็จจริงแท้แน่นอนเลยนะคะ โอเคสำหรับการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้ แม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าแต่ละคนเกิดวันที่เดือนพศไม่เท่ากันไม่ตรงกัน แต่การดูเป็นภาพรวมนี้มันจะแม่นยำ เหมือนกัน แม่นยำ 90% ด้วยซ้ำนะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ หากแม้นว่าใครต้องการที่อยากจะมา ดูเป็นดวงส่วนตัวเพื่อให้เกิดความแม่นยำจะหมังยิ่งนัก ก็มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่นี่ที่บ้านนี้นะคะ หรือไม่สะดวกเราก็มาดูกันทางออนไลน์ แล้วท่านก็ สามารถที่จะหยิบเลือกไพ่ได้ด้วยตัวของท่านเองโดยท่านนี้ สามารถที่จะสื่อสารและญาณสัมผัสพิเศษกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลือกไพ่ใบที่เป็นจริงได้นะคะ หรือท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้าน ไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ก็มารับชมรับฟังคลิปวิดีโอที่แม่หมอลงนี่แหละ แม่หมอลงทุกเดือนทุกเดือนนะคะ ราศี พิจิกนี้ เราก็คอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือน สิงหาคมนะคะ อย่าพลาดโอกาสนะคะ หากแม้นใครยังไม่มากด Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ เราจะไม่ได้พลาดโอกาสที่ดีๆเข้านะคะ และคนต่างชาติที่เข้ามารับชมก็เช่นกันก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็มาเป็น FC กับแม่หมอในช่อง YouTube ของแม่หมอนะคะ ช่อง YouTube ของแม่หมอชื่อช่องว่า แม่หมอให้ไว้ตรงนี้นะช่องศูนย์นิตินีทาลอต Channel นะคะ ชื่อช่องศูนย์นิตินีทาลอต Channel นะคะ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หากใครกดในช่วงนี้แล้วท่านจะโชคดีมีสุขมีโชคมีลาภมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยเลยนะคะ โอเค แม่หมอก็จะ ขอจากลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงโชคดีโชคดีเฮงเฮงปังปังนะคะ โอเค บ๊ายบาย Thank you so much.